ประมุขตระกูล นี่คือ รายงานการเงินของบ้านที่เก้าสำหรับไตรมาสนี้ รายงานการเงิน ปลอม ลากออกไป ประมุขตระกูลโปรดไว้ชีวิต ข้าทำผิดไปชั่วขณะ ท่านเห็นแก่ที่ข้าได้ทำเพื่อครอบครัวลูก มาหลายปีแล้ว โปรดไว้ชีวิตข้าหนึ่งครั้งเถิด กำจัดออกไป ประมุขตระกูล ท่านโปรดไว้ชีวิตข้าหนึ่งครั้งเถิด ท่านผู้มีเมตตา ชะตาชีวิตของท่านที่เป็นดวงกินผัว ทำร้ายคนใกล้ชิด ที่รุนแรงที่สุด คือท่านที่มีกรรมไร้ทายาท รักษาไม่ได้แม้แต่ยา หากก่อนอายุ สามสิบ ปี ยังไม่พบคู่แท้ที่จะสามารถแก้ไขชะตาชีวิตของท่าน หยินหยางสมดุลกับท่าน กลัวว่าใกล้ถึงคาด ไม่มีทางแก้ไขได้แล้ว ขอขอบคุณท่านอาจารย์ เธอคือ ประมุขตระกูล เป็นภรรยาม่ายของลู่หมิงเซียนสาขาที่สาม หลินเยว่าง สามปีก่อน คนรักของข้า เสียชีวิตในวันแต่งงานของเรา ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว คุณชายหมิงเซียนประสบอุบัติเหตุ รถตกหน้าผา หาคนไม่เจอแล้ว
自那日起，
ข้าจึงอาศัยอยู่ในฐานะภรรยาม่าย
便以陆王的身份住进了祠堂院，
อาศัยอยู่ในศาลเจ้าข้าง เฝ้าศพและสวดมนต์ให้คนรักตลอดทั้งวันทั้งคืน
日夜为爱人守
จนถึงปัจจุบัน
至今
ครบสามปีเต็ม
整整三年。
ประมุขตระกูล คุณมีความคิดอะไรเกี่ยวกับหญิงม่ายหรือเปล่า มีความคิดอะไร ข้าจะทำตามนี้ พูดมากไป เยว่าง ในสามปีนี้ สิ่งที่คุณทำเพื่อหมิงเซียน แม่เห็นทุกอย่างแล้ว แต่หมิงเซียนคงจะไม่สามารถกลับมาได้ แม่ ข้าสัญญากับหมิงเซียนไว้ เกิดเป็นคนตระกูลลูก เยว่าง แม่ไม่ได้ให้คุณแต่งงานใหม่ แต่ตระกูลนี้ต้องไม่ให้ขาดสาย ขอแค่มีลูกคนหนึ่ง อย่างน้อยในตระกูล ก็ยังจะยอมรับเรา เราก็จะไม่ถูกไล่ออกจากตระกูลลูก แม่ คุณหมายความว่าอะไร เยว่าง ครั้งนี้ขอแค่ตั้งครรภ์ได้ ข้าจะประกาศต่อสาธารณะ ว่าเป็นคุณและหมิงเซียน เด็กหลอดแก้ว จะมีลูกชายที่เกิดหลังพ่อตาย ไม่ ไม่ได้เด็ดขาด นี่คือความอับอายต่อหมิงเซียน
也是对我的耻辱。
ข้าทำไม่ได้ เยว่าง คุณจะมองดูเรา ตระกูลของเรา จะหายไปอย่างสิ้นเชิงหรือ ไม่ดีเลยยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
那药效发作了。
เฮ้เฮ้ คุณนายอย่ากลัว ข้าจะช่วยคุณเดี๋ยวนี้ ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง ขอให้มีลูกชายเร็วๆ ไปให้พ้น อย่ามาแต่ต้องฉัน ไปให้พ้น ฉันกลับไม่รู้สึกขยะแขยงเลย มันเป็นไปได้ยังไง ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะช่วยฉันทีได้ไหม หรือว่าคุณคือคนที่สามารถทำลายชะตาของฉันได้
我与你在花海中相拥，看你心语的温柔。
ขาดทุนของสี่ห้อง ใช้บ้านหลังนั้นของพวกคุณ ภายในสามวัน ขนย้ายให้หมด ประมุขตระกูล นั่นคือสิ่งสุดท้ายของเราสี่ห้อง ประมุขตระกูล ข่าวด่วน ออกไปให้พ้น ไม่เห็นหรือว่ากำลังประชุมอยู่ คือคุณหลินเยว่าง เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของคุณ คุณพูดว่าอะไร ตระกูลลูกของเรามีทายาทแล้ว เลิกประชุม เธออยู่ที่ไหนพาฉันไป เด็กดี รีบเข้ามา ระวังขาให้ดี เอาน้ำซุปรังนกที่เพิ่งต้มเสร็จเข้ามา ลู่เฉินเยียน เด็กคนนี้ เป็นอุบัติเหตุ ฉันรู้ เด็กคนนี้จะอยู่หรือจะไป จะฟังคุณทั้งหมด ฉัน คุณเยว่าง ห้ามเด็ดขาดเลยนะ นี่คือสายเลือดหลัก สายเลือดเดียวที่มี ยังเป็นสิ่งสำคัญของตระกูลลู่ด้วย เด็กดีขอให้เห็นแก่บรรพบุรุษ เด็กคนนี้ต้องอยู่ ตระกูลลูกของเราทั้งหมด จะเคารพคุณอย่างแน่นอน จะปกป้องคุณ ไม่ให้เธอได้รับความไม่เป็นธรรมแม้แต่น้อย ทุกคนหยุดพูด ฉันจะพูดอีกครั้ง เด็กคนนี้จะอยู่หรือไป เธอเป็นคนตัดสินใจ ไม่มีใครบังคับเธอได้ เพื่อสายเลือดหลักของตระกูลลูก เด็กคนนี้ ฉันจะเก็บไว้ ขอบคุณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของลินเยว่างจะเตรียมทุกอย่างตามแบบคุณนายใหญ่ คำพูดของเธอ เท่ากับคำพูดของฉัน ข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าตระกูลอย่างเคร่งครัด ขอเข้าเฝ้าคุณนายใหญ่ สี่ปีแล้ว พี่ชายหมิงเซียน ฉันควรจะเดินหน้าต่อไป เด็กคนนี้
这个孩子
ต้องการสถานะที่ถูกต้อง
需要一个堂堂正正的身份。
วันนี้ฉันจะไปขอเอกสารประจำตัว เราไปจดทะเบียนกันเถอะ เธอ ดิฉันจะไปกับเธอ ไม่ต้องหรอกเธอยังอยู่ในการประชุม ฉันไปคนเดียวก็ได้ และในทางกฎหมาย ฉันยังเป็นภรรยาที่ยังไม่ตายของพี่ชายหมิงเซียน บางเรื่องควรจะจัดการด้วยตัวเอง ไปเร็วกลับเร็ว สายเลือดของตระกูลลู่ไม่สามารถได้รับความไม่เป็นธรรมแม้แต่น้อย ผู้หญิงของฉันยิ่งไม่สามารถ ดี ดี เรื่องในวันนี้เป็นความลับสุดยอดของตระกูลลู่ หากมีใครกล้าพูดเรื่องที่คุณนายตั้งครรภ์เปิดเผยแม้แต่คำเดียว รบกวนลูกในท้องของเธอ ผลที่ตามมาคุณเข้าใจ ประมุขตระกูลสบายใจได้ พวกเราจะปิดปากเงียบแน่นอน ใครกล้ารบกวนคุณชายและคุณนาย ข้าจะเป็นคนแรกที่จัดการเขา พี่เฉียน พวกเราออกมาเล่นกันมาได้สามสี่ปีแล้ว คนอื่นเขาคงไม่สามารถเป็นแบบนี้ตลอดไป ตามคุณไปแบบไม่มีชื่อเสียงและสถานะ มีแก่ของคุณที่บ้าน ตั้งใจจะจัดการเมื่อไหร่ รีบอะไรนักหนา นั่นคือสะใภ้ที่พ่อข้าเลือกไว้ เงินที่บ้านยังต้องให้เธอคืนอยู่ ถึงตอนนั้น รอให้พวกเราเล่นจนพอใจ งั้นก็หาข้ออ้างไล่เธอไปเถอะ ทรัพย์สินที่บ้าน ไม่ใช่ของเราทั้งหมดเหรอ ถึงตอนนั้นข้าจะมีชื่อเสียงอย่างงาม แต่งงานกับเจ้า นี่ก็ดูเหมือนจะโอเค พี่เฉียน เมียแก่คนนั้น เธอกำลังตั้งครรภ์อะไรนะ ข้ายังออกไปแค่สี่ปี กล้าทำให้ข้าต้องใส่หมวกเขียว ไปกันเถอะ เรากลับไปตอนนี้แล้วจัดการกับเธอ ไล่เธอออก ถังถัง สุขสันต์วันเกิด ชอบไหม ชอบ ถังถัง แต่งงานกับฉันเถอะ ข้าลู่หมิงเซียนสาบาน ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในเจียงเฉิง ที่สุดแห่งความรุ่งเรือง ผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด พี่หมิงเซียน ผ่านมาแล้วสี่ปี ข้าควรจะออกมาจากเรื่องนี้ได้แล้ว พี่หมิงเซียน เป็นเจ้าใช่ไหม เจ้ากลับมาแล้ว นี่มันน่ารักจริงๆ ข้าตายไปแค่ไม่กี่ปี เจ้ากล้าทำให้ข้าต้องใส่หมวกเขียว ท้องตอนนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว พูด ผู้ชายป่าคนนั้นคือใคร ไม่ใช่แบบนี้ พี่หมิงเซียน เจ้าฟังข้าอธิบาย ท่านนี้คือพี่สาวใช่ไหม เฝ้าศพเป็นเวลาหลายปี มันก็ยากที่จะทนจริงๆ แต่พี่สาว เจ้าก็ไม่ระมัดระวังเกินไปหน่อยเหรอ แอบกินก็ไม่รู้จักเช็ดปากให้สะอาด ดูท้องนี้สิ ใกล้จะคลอดแล้วใช่ไหม พวกเจ้าคือความสัมพันธ์อะไร ใช่แล้ว ลืมบอกเจ้าพี่สาว สี่ปีนี้นะ พี่เซวินอยู่เคียงข้างข้ามาตลอด ถ้าไม่ใช่เจ้าในตอนนั้น ยื้อแย่งไม่ยอมปล่อย ในวันแต่งงาน ลู่เฉินเยียนไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ใช้วิชาแกล้งตายหลบหนีจากเธอ พี่สาว เธอนี่ทำตัวล้มเหลวจริงๆ ดังนั้นงานแต่งงานเมื่อสี่ปีก่อน เธอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะเธอแกล้งตายเพื่อหนีงานแต่ง เธอนี่มันโง่จริงๆ เธอเพิ่งจะเห็นตอนนี้ ลู่หมิงเซียน เธอคิดว่าฉันเป็นอะไร เธอคิดว่าชื่อเสียงของตระกูลลู่เป็นอะไร เธอรู้ไหมว่าฉันใช้ชีวิตสี่ปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง แม้แต่การเฝ้าศพยังทำได้ ยังสามารถให้กำเนิดลูกนอกสมรสได้ หลินเยว่าง เธอยังอยู่ที่นี่กับฉัน แกล้งทำเป็นหญิงผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีทำไม ไป ตอนนี้ไปที่ศาลเจ้ากับฉัน ฉันจะให้ทุกคนในตระกูลรู้ เธอมีหน้าตาแบบไหนกัน ไป ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ไป ปล่อยฉัน ลู่หมิงเซียนปล่อยฉัน นี่คือหมิงเซียน ขอให้พระเจ้าอวยพร ให้ลูกของฉันกลับมามีชีวิต ฉันบอกเธอแล้ว วันนี้ฉันจะต้องฆ่าลูกนอกสมรสในท้องเธอ ไป ปล่อยฉันลู่หมิงเซียน ไม่เอา หมิงเซียน เอามือออก หมิงเซียนยังไม่รู้ตอนนี้ พระจันทร์คือเจ้าของบ้าน ถ้านี่เป็นท้อง เจ้าหญิงคนนั้นหายไป งั้นตระกูลเรานี่จะไม่ถูกคนที่บดกระดูกเป็นผงธุลีหรือ ลู่หมิงเซียน โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ลู่หมิงเซียน คุณยังมีชีวิตอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่น้องทุกคน พวกคุณมาถูกเวลา ดูสิ นี่คือภรรยาของลู่หมิงเซียน ที่แต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย ฉันเพิ่งตายไปแค่สี่ปี เธอทนความเหงาไม่ไหว ยังไปมีชู้จนท้องโต น้องสะใภ้เธอ ท้อง โตขนาดนี้แล้ว ช่างทำให้ตระกูลลู่เสื่อมเสีย ลู่หมิงเซวินเพิ่งกลับมา ก็ต้องมารับความอัปยศเช่นนี้ ต้องลงโทษอย่างหนัก ตอนนี้พวกคุณ ไปหาผู้เฒ่า มาที่นี่เพื่อให้ความยุติธรรม ลู่หมิงเซียน เจ้าบ้านและผู้เฒ่าทุกคนกำลังประชุมสำคัญ มีคำสั่งห้ามไม่ให้ใครรบกวน ถ้าผู้เฒ่าไม่อยู่ งั้นฉันลู่หมิงเซียน จะทำความสะอาดบ้านแทนบรรพบุรุษ ฉันไม่รักษาหญิงสาว งานแต่งงานเมื่อสี่ปีที่แล้ว คุณหนีไปกับชู้คนนี้ คุณทิ้งฉันไว้คนเดียว ที่งานแต่งงาน ฉันเป็นม่ายอยู่สี่ปี กลายเป็นม่ายทันที ลู่หมิงเซียน คนที่ทำให้ตระกูลลู่เสื่อมเสียชื่อเสียง คือคุณ แกล้งตาย หนีไปด้วยกัน ที่พี่สะใภ้พูด ก็มีเหตุผลอยู่บ้างนะ ของบ้า คุณรู้ไหมว่าคุณเกือบทำเรื่องใหญ่โตขนาดไหน เด็กในท้องของเยว่าง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ตระกูลเรานี่ก็จะจบสิ้นทั้งหมด แม่ คุณพูดอะไรมั่วๆอยู่ ก็แค่ลูกนอกสมรสใช่ไหม ฉันจะตีมันก็ได้ ฉันไม่เพียงแต่จะตีลูกนอกสมรสของเธอ ฉันยังจะตีคนที่อยู่เบื้องหลังเธอ คนนั้นที่เป็นชู้ ฆ่าเขาไปด้วยกัน กล้าทำให้ฉันเสียชื่อ หาตาย คุณหยุดพูดได้แล้ว เด็กในท้องของเยว่างไม่ใช่ลูกนอกสมรส อะไรนะ ไม่ใช่ลูกนอกสมรส แล้วเป็นของใคร จะเป็นของฉันจริงๆเหรอ ฉันตายมาแล้วสี่ปี เธอให้กำเนิดลูกขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล เยว่างและประมุขตระกูลมีสัมพันธ์โดยไม่แต่งงาน สถานะของเด็กคนนี้ไม่สามารถพูดตรงๆได้ สรุปแล้ว เด็กคนนี้มีสถานะที่สูงส่งมาก
非常尊贵，
คุณไม่สามารถทำให้เขาโกรธได้ ถ้าคุณทำให้เขาไม่พอใจแม้แต่นิดเดียว เราจะจบกันหมด พวกคุณทำอะไรอยู่ พาแม่ของฉันไปที่อื่น ไม่เอาลู่หมิงเซียน ไม่เอาแม่ไม่เอา เว่ยเว่ยเอาไม้ตีของตระกูลมาให้ฉัน ฉันจะทำต่อหน้าบรรพบุรุษ ลงโทษตามกฎของตระกูล ใช่ ไม่ไม่เอา ไม่เอา หลินเยว่าง คุณตายแน่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นภรรยาของพี่หมิงเซียน ประมุขตระกูล รายงานการเงินประจำไตรมาสนี้ รีบมาดู ลู่หมิงเซียนจากห้องสาม จะต้องถูกลงโทษที่ศาลเจ้าหญิงใหญ่ ดวงกินผัว นี่คือคุณนาย กลับตาลปัตรแล้ว กล้าทำร้ายคุณนาย กล้าทำร้ายหลานชาย ลู่หมิงเซียน คุณกล้าเหรอ คนมา สวัสดีครับประมุขตระกูล ไปที่ศาลเจ้า กล้าทำร้ายผู้หญิงของฉัน หาตาย คุณอยากกำจัดใคร เชิญเยี่ยน ประมุขตระกูล เป็นแบบนี้ ท่านมาถูกเวลา คนนี้แหละ หลินเยว่าง แกล้งทำเป็นว่ากำลังเฝ้าศพเพื่อฉัน กลับตั้งท้องลูกของคนอื่น ตอนนี้ฉันกำลังจัดการกำจัดคนทรตระกูลลูก กำจัดคนทรยศ จัดการกับผู้หญิงที่ไม่รู้จักอายคนนี้ เสร็จสิ้น ทุกอย่างจบสิ้น คุณต้องการจัดการกับใคร ฉัน ฉันแน่นอนว่าทำเพื่อคุณ คนนี้ เธอทำให้ชื่อเสียงวงตระกูลเสื่อมเสีย ไม่รู้จักอาย ข้าคนนี้ในฐานะลูกหลานของห้องสาม มีความรับผิดชอบโดยตรง ท่านประมุขโปรดวางใจ ข้าขอรับรองว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ท่าน ให้เรียบร้อยสวยงาม จะไม่ให้มีปัญหาในอนาคต ท่านประมุข ทำไมท่านถึงตีข้า หรือว่า หรือว่าข้าทำงานช้าไป ไม่ได้ประหารผู้หญิงคนนี้ทันที ข้ารู้ว่าผิด ข้าตอนนี้ ข้าจะจัดการผู้หญิงคนนี้ทันที ให้ประหาร ขอโทษ ข้ามาช้า ท่านประมุข คุณทำอย่างไร นี่ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ใหญ่ คนชั่วช้า กล้าทำไม่เคารพคุณนาย อาจารย์รอง สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าหมูหมา คุณนายมีความสำคัญเพียงใด หลานทองมีค่าเพียงใด ทำร้ายทายาทตระกูลลูก คุณแม้ตายหมื่นครั้งก็ชดใช้ไม่หมด ท่านประมุข สัตว์ร้ายเช่นนี้ ควรได้รับโทษประหารชีวิต ทรมานด้วยการเฉือนเนื้อพันครั้ง ก็ไม่ถือว่ามากเกินไป คุณนายใหญ่ หลานชาย จะเป็นไปได้ไหมว่าเธอท้อง เป็นลูกของประมุขตระกูลจริงๆ เฉินเยี่ยน เขาจะทำลายลูกของเรา อย่ากลัว มีฉันอยู่ มา ผู้หญิงของฉัน ลูกของฉัน คุณกล้าทำด้วยเหรอ ประมุขตระกูล ฉัน ไม่รู้จริงๆ เธอเป็นของท่าน ฉันต้องการรู้ ท่านให้ฉันมีร้อยชีวิตก็ไม่กล้า งั้นฉันก็ไม่กล้าเหมือนกัน ถ้าเขามือข้างนี้ แต่ต้องคุณผู้หญิง คน ทำให้มือของเขาใช้การไม่ได้ มือของฉัน เมื่อกี้มีใครอีก แต่ต้องเธอ ตบเธอ ประมุขตระกูลโปรดไว้ชีวิต ข้าตาบอด โดนมันหมูบังตา ขอประมุขตระกูลโปรดไว้ชีวิต ข้า ข้าจะไม่กล้าอีกแล้ว โทรศัพท์มือถือ ขอร้องประมุขตระกูลโปรดไว้ชีวิต ทุกคนที่แต่ต้องคุณผู้หญิง ทำให้มือใช้การไม่ได้ ที่ตบ ขุดลูกตาออก ทำลายทิ้งที่นั่น ใช่ ท่านเฉิน ส่วนคุณ ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่เกี่ยวกับฉัน ประมุขตระกูล ประมุขตระกูลข้าผิด เป็นความผิดของเขาทั้งหมด เป็นลูกหมิงเซียนที่บังคับข้า ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขอร้องท่านโปรดปล่อยข้า ขอร้องท่าน ประมุขตระกูลขอโทษครับ หญิงชั่วเศร้าโจซิวหลาน สอนลูกไม่ถูกวิธี ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ สมควรตายหมื่นครั้ง ขอความกรุณาจากประมุขตระกูล โปรดไว้ชีวิต โปรดไว้ชีวิตลูกชายของฉันด้วย โปรดไว้ชีวิตเขา เมื่อกี้เขามีเจตนาจะทำร้ายฉัน ตอนที่มีภรรยาและลูก เคยคิดไหมว่าฉันจะฆ่าเขา ประมุขตระกูล ผิดทั้งนั้นเป็นความผิดของฉัน ฉันสอนลูกไม่ถูกวิธี ฉันยินดีที่จะรับโทษแทนเขา ทรมานด้วยการเฉือนเนื้อพันครั้ง มาทางฉันเลยได้ไหม ขอความกรุณาคุณ โปรดไว้ชีวิตลูกชายของฉันด้วย ประมุขตระกูล เฉินเยี่ยน ตอนที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ เคยให้ฉันดูแลหมิงเซียน ตอนนี้มือขวาของเขาเสียแล้ว ก็ถือว่าเป็นการชดใช้ราคาแล้ว ถือว่าเป็นการสะสมบุญให้ลูกของเรา คุณปล่อยเขาเถอะ วันนี้ขอให้เห็นแก่ภรรยาและลูกของฉัน ให้เขามีชีวิตรอด ขอบคุณประมุขตระกูลที่เมตตา ขอบคุณคุณนายที่เมตตา โทษประหารชีวิตสามารถหลีกเลี่ยงได้ โทษที่มีชีวิตยากที่จะหลีกหนี คนมา พาเขาไปที่คุก ครับ ท่านเฉินเยียน ประมุขตระกูลโปรดไว้ชีวิต ประมุขตระกูล หมิงเซียนลูกของฉัน ยังดียังดี เจ้าชายตัวน้อยในท้องคุณนายใหญ่ ปลอดภัยดี แม้จะตกใจ มีการเคลื่อนไหวของทารกเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วชีพจรมั่นคงและมีพลัง เพียงแค่ต้องพักผ่อนสักไม่กี่วัน รับประทานยาคุมครรภ์ตามเวลา จะต้องปลอดภัยทั้งแม่และลูก เด็กไม่มีปัญหาก็ดีแล้ว ต่อไปมีฉันอยู่ ไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้แม้แต่น้อย พระเจ้าอวยพรตระกูลลูก บรรพบุรุษปรากฏตัว คุณหนูมีโชคลาภมากมาย ส่งข่าวให้ฉัน ประมุขตระกูลสั่งการ ในช่วงที่คุณนายพักฟื้น ภายในรัศมีร้อยเมตรของบ้านหลัก ห้ามมีเสียงดังใดๆ การกินอยู่ของเธอ ให้พวกคุณสองคนดูแลด้วยตัวเอง จะเตรียมตามมาตรฐานสูงสุด หากมีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย ข้าจะนำหัวมาให้พบ ข้าจะดูแลการซื้อของในครัวด้วยตัวเอง รับรองว่าวัตถุดิบทั้งหมด สดใหม่และปลอดภัย ไม่มีข้อผิดพลาดแน่นอน ข้ารับผิดชอบความปลอดภัยในภายใน จะไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามา รบกวนคุณนาย คุณนายต้องการอะไร ข้าจะไปจัดการทันที รังนกของคุณนายเสร็จแล้ว ลงไปเถอะ ไม่เป็นไรฉันทำเองได้ อ้าปาก มา ประมุขตระกูล คุณนายใหญ่ ได้ยินว่าคุณนายใหญ่และคุณชายตัวน้อยตกใจ ข้าชรานี่ ไปที่คลังสินค้าโดยเฉพาะ หามาอันนี้ ยกสงบจิต สิ่งนี้นะ เป็นของราชวงศ์ก่อนหน้านี้ อ่อนนุ่มและบำรุงร่างกาย ทำให้จิตใจสงบและวิญญาณมั่นคง คุณนายใหญ่สวมใส่ไว้ข้างกาย หรือวางไว้ใต้หมอน จะสามารถปกป้องคุณนายใหญ่ได้แน่นอน และคุณชายตัวน้อย ให้จิตใจสงบ หลับสบายทุกคืน อาจารย์ใหญ่คนที่สาม นี่มันมีค่ามากเกินไป น้ำใจของอาจารย์ใหญ่คนที่สาม ท่านก็รับไว้เถอะ ใช่ใช่ใช่ คุณนายใหญ่โปรดอย่าลังเล ท่าน และสุขภาพของคุณชายตัวน้อยในตอนนี้ คือโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลลูก สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในคลังของเรามีของดีมากมาย ท่านแค่พูดออกมา ข้าจะยกมาให้ท่าน
正是
คุณนายใหญ่ตอนนี้มีร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายที่มีค่าหมายถึงทองคำ อาหารเสื้อผ้าและสิ่งของต้องดีที่สุด
最好的。
ประมุขตระกูล ข้าขอเสนอ ให้คุณนายใหญ่ทันที จะตั้งทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกสักสองสามท่าน เป็นระยะระยะ ตรวจชีพจรและดูแลคุณนายใหญ่
静脉安胎呀。
ดี คุณไปจัดการด้วยตัวเอง ต้องดีที่สุด ใช่ กรุณาให้ประมุขตระกูลสบายใจ ข้าจะดูแลด้วยตัวเอง จะทำให้ประมุขตระกูลและคุณหนู ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด
级的照料。
คุณนายใหญ่ เชิญเข้ามา สวัสดีคุณนายใหญ่ สวัสดีคุณนายใหญ่ ความชอบของคุณนายใหญ่เป็นอันดับแรก เนื้อผ้าต้องเลือกวัสดุธรรมชาติระดับสูงสุด แบบต้องเลือกแบบที่สง่างามและสบาย ไม่สามารถรัดคุณนายใหญ่และคุณหนูได้ สีต้องนุ่มนวล ต้องดูสบายตา เข้าใจไหม ใช่ค่ะท่าน เข้าใจแล้ว เรานำมาให้ ซีรีส์ชุดตั้งครรภ์ระดับสูงล่าสุดสำหรับคุณผู้หญิง แผนการตัดเย็บตามสั่ง เนื้อผ้าที่เลือกใช้ เป็นระดับที่ใช้ในราชวงศ์ ปลอดภัยและสบายอย่างแน่นอน ชิ้นนี้ดีจัง
这件好啊，
ดูมีเสน่ห์แบบตะวันออก
它既有东方的韵味儿，哎，又宽松舒适，哎，再把这个领口啊再改柔和一点，
และหลวมสบาย คือให้ปรับคอเสื้อ ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น
这样伯母穿起来要更舒服了。
แบบนี้คุณนายใหญ่ใส่แล้ว จะสบายมากขึ้น เตรียมอีกสักสองสามชิ้น
再准备几件不同颜色的羊绒披肩。
ผ้าคลุมไหล่ขนแกะในสีต่างๆ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ไม่สามารถให้คุณนายใหญ่เป็นหวัดได้
大长老，
รองอาวุโส ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้น
我衣服
ฉันมีเสื้อผ้าใส่พอแล้ว คุณนายใหญ่ นี่จะเรียกว่ายุ่งยากได้ยังไง ท่านตอนนี้ สถานะแตกต่างออกไปแล้ว ที่ท่านเป็นตัวแทนคือ เกียรติยศของตระกูล เสื้อผ้าสำหรับใส่ในบ้าน และชุดสำหรับต้อนรับแขก เสื้อผ้าสำหรับแต่ละช่วงการตั้งครรภ์ เสื้อผ้าสำหรับฟื้นฟูหลังคลอด ต้องเตรียมให้ครบ และต้องเป็นของที่ดีที่สุด ท่าน แค่เลือกสิ่งที่ท่านชอบ ส่วนที่เหลือให้แก่ข้าดูแล คุณนายใหญ่ กรุณาดูหน่อย
看看我们这些服装设计
เราได้ออกแบบ ชุดเครื่องประดับพิเศษสำหรับชุดเหล่านี้ ทุกแบบ
款式都是独一无二的。
ล้วนเป็นเอกลักษณ์ สามารถสั่งทำได้ ถ้าคุณนายใหญ่ชอบแบบนี้ ดี จดไว้ สั่งทำทันที บอกสำนักงานใหญ่ของพวกคุณ โดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่าย ด่วน เงินไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว ฉันแค่ดูเฉยๆ มันแพงเกินไป ถ้าคุณนายใหญ่สนใจ นั่นคือโชคดีของมัน หัวหน้าตระกูลได้สั่งไว้แล้ว เพียงแค่คุณนายใหญ่สนใจ แม้แต่ดาวบนฟ้า เราก็จะหาวิธีเก็บมันมา ยิ่งไปกว่านั้น แค่แหวนวงเล็กวงหนึ่ง นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใช่แล้ว ลู่เฉินเยียนล่ะ ประมุขตระกูล ประมุขเขา เขากำลังประชุม
开会，
กำลังประชุมอยู่
开会呢。
คุณนายใจดี แต่ไม่สามารถให้คุณนายรู้ได้ ประมุขไปจัดการ นั่นสำหรับผู้หญิงชั่ว ประมุขโปรด